ผมยังเอียนมากเลยกับคำพูดนักการเมืองที่บอกอะไรก็ประชาชนอ้างประชาชนประชาชนแต่ท้ายสุดพวกมึงเนี่ยกำลังเข้ามาลุมสูบลุมกินประเทศกู นะวันนี้ผมยังยอมไม่ได้ วันนี้พร้อมลุยแตกหัก ไม่ไว้หน้าอินหน้าผมนะครับเพราะมึงเล่นกันแบบนี้นี่ อีกหน่อยลูกหลานแม่งจะอยู่กันยังไงนะครับ แล้วก็ยอมไม่ได้ใช่ไหมให้นักการเมืองที่ตบัดสัตว์ นะ คุณตบัดสัตว์กันแล้วคุณมาเป็นผู้ปกครองผมเนี่ยครับ คุณจะยอมได้ไงครับ นะ คุณจะยอมได้ไงพวกขี้โกงมาเป็นนายเราเนี่ยนะ มาเป็นผู้ปกครองเราเนี่ยเหรอฮะพวกมึงแม่งฝันสลายอะไรครับกูจะด่าแม่งทุกวันครับยิ่งเห็นวันนี้มึงตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ยมึงไม่ได้เห็นหัวประชาชน เห็นไหมตั้งแต่นายประยุทธ์ยึดอำนาจมานี่แม่งพาประเทศลงเหว ไม่เคยรับผิดชอบเหี้ยอะไรเลย จนป่านนี้นะมันเคยรู้สึกอายว่า9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศแม่งไม่ได้เดินหน้าเลยมีแต่ถอยหลัง และยิ่งวันนี้ยิ่งเห็นในพรรคเพื่อไทยทำแบบนี้นะยิ่งโคตรผิดหวังโคตรเจ็บปวด นะมันก็อ้างกูอีกว่าทำเพื่อประชาชน กูยังมองไม่เห็นแล้วมึงทำเพื่อประชาชนกันตรงไหนวะ เห็นไหมงั้นพวกเราต้องช่วยกันด่านะอย่าให้ผมด่าคนเดียวนะต้องช่วยกันด่า นะครับโพสต์ด่าโพสต์ประจานแชร์มันเลยกดไลค์ไปเลยนะครับทำไงก็ได้ให้แม่งรู้ว่าเฮ้ยวันนี้นักการเมืองครับพวกมึงประชาชนก็ตื่นตัวแล้ว ผมทนดูไม่ได้จริงนะรู้สึกเฮ้ย พวกมึงเห็นประชาชนเป็นวัวเป็นควายวะวันนี้คนไทยนะหลายคนมึงก็เรียนจบสูงๆมึงยอมได้ไงวะ ถ่ายทอดทุกช่องเลยนะครับคุณปกรณ์ นายผมถ่ายทอดทุกช่องเลยนะครับ อยากดูช่องไหนก็ดูได้ทุกช่องนะแต่คุณก็ต้องกดติดตามไว้ทุกช่องนะไม่รู้ว่าช่องไหนมันเด้งขึ้นมาก่อน นะวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยมีความรู้มีการศึกษาเยอะนะแต่เสือกเป็นไทยเฉย และเสือกยอมหัวยอมก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรมในสังคมแบบนี้ได้ไง ต้องช่วยกันด่ามัน อย่ายอมมันไม่ได้แล้ว วันนี้ผมไม่เคยเห็นว่านักการเมืองไทยเป็นหน้าด้านในขนาดนี้นะ ยางอายไม่มี สวัสดีคุณตะวันจากจันทบุรี ผมยังอยากได้นะผมไปเดินไปซื้อ สละที่วัดอะไรนะวัดแขมหนูใช่ไหมปากน้ำแขมหนูอะไรเนี่ย นะถ้าเกิดเจ้าของร้านสละมาช่วย inbox แจ้งเบอร์โทรมาหน่อยนะมีธุระจะคุยด้วยนิดนึงนะ ถ้าใครอยู่แถวแหลมสิงห์ช่วยบอกเจ้าของร้านผมหน่อยแล้วกันนะ อ่ะต่อนะครับนะวันนี้ผมอยากเห็นประชาชนทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้กับความหน้าด้านของนักการเมืองครับ มันพูดอะไรกันนี่มันไม่กระดากปากไม่มียางอายอ่ะ นะครับโบสถ์สีน้ำเงินอะไรวัดโบสถ์สีน้ำเงินอะไรครับนะมันมีร้านนึงที่อยู่หน้าห้องน้ำ เดินมาจากห้องน้ำมาครับจะเดินมาวัดอ่ะจะเจอร้านแรกซ้ายมือนะ ร้านนั้นแหละครับ นะวันนี้พวกเราครับต้องช่วยกันด่าต่อไปเรื่อย ให้มันอายให้ได้นะครับแล้วต้องช่วยผมด่าด้วยอย่าปล่อยผมด่าคนเดียวลำพังครับ โอ้โหผมไม่เคยเจออะไรที่หน้าด้านในขนาดนี้เลยครับ การตั้งรัฐบาลที่ไร้ยางอาย นะครับปล้นชัยชนะประชาชน นะครับผมอยากเห็นหลายๆคนต้องลุกขึ้นมาสู้อย่าก้มหัวให้กับความไม่เป็นธรรมแบบนี้นะ วันนี้มันลากประเทศมาจนขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรายังยอมต่อนะเราก็ต้องทนกับสภาพนี้ไปไม่รู้อีกนานขนาดไหนวันนี้ต้องลุกสู้ในวันนี้นะครับมึงตั้งได้แต่มึงปกครองไม่ได้ นะ ใช่ไหม มึงตั้งรัฐบาลได้แต่กูก็ว่ามึงปกครองไม่ได้ นะครับมันจะกลายเป็นมาตรฐานของ ประเทศนี้ไปได้ไงวะ นักการเมืองแม่งไอ้หาเสียงอย่างเดียวไม่สนใจไม่มีความรับผิดชอบ พูดอะไรก็ได้นะเพื่อจะเอาคะแนนเสียง นะครับแล้วแม่งพูดออกทีวีหน้าตาเฉยด้วยนะหน้าด้านในขนาดนี้เชียวหรอวะ ยางอายมีบ้างหรือเปล่า สันดานเสีย แทนที่จะช่วยกันนะประคับประคองประชาธิปไตย สร้างความชอบธรรมให้การเมืองเดินไปตามครรลองคองธรรมนี่พวกมึงแม่งเล่นวิชาสกปรกกันแบบนี้ นะครับ แม่งโคตรน่าเกลียดนะผมรับไม่ได้นะ ผมยิ่งทั่วนี้นึกถึงแค่เห็นหน้าพวกมาออกทีวีกันแล้วพูดกันอย่างนั้นอย่างนี้นะผมยิ่งรับไม่ได้อะทำไมพวกมึงชอบคิดว่าต้องประเทศนี้ต้องพวกมึงบริหารเท่านั้นเหรอวะ ไม่หลีกทางคนใหม่ๆเขาบ้างพวกมึงเป็นรัฐบาลมาแล้วกี่สมัยบางคนเป็นสสมาแล้วไม่รู้กี่รอบย้ายมาแล้วไม่รู้กี่พรรคแต่พวกมึงก็ยังหน้าด้าน ถ้าพวกมึงดีประเทศไปเจริญไปต้องนานแล้ว นะวันนี้ต้องไม่ยอมนะครับ ช่วยกันด่าเชื่อผม นะครับ เอาให้แม่งอายไป อย่าไปหวังไอ้พวกนี้นะครับมันลงทุนมาขนาดนี้ผมเชื่อเลยว่ารัฐบาลชุดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มันต้องโกงกันวินาศสันตโลแน่เพราะพวกนี้แม่งหิวโซหิวกระหายแล้วก็ลงทุนไปเยอะมากเขาจึงหน้าด้านที่พยายามตั้งรัฐบาลให้ได้โดยไม่มีความอาย ก็ไม่รู้สึกกระดาษก็ไม่รู้สึกเขินอายเลยเหรอวะ นะมึงมาด้วยความทุเรศทุรังแบบนี้ นะทั้งที่พวกแม่งโคตรร่ำรวยรวยกันจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว กูไม่เห็นต้องรวยอย่างขนาดมึงกูยังพอเลยกูยังรู้จักความพอดีเลยแค่มีข้าวกินอยากทำอะไรได้ทำอยากเที่ยวได้เที่ยวมันก็พอแล้วนี่มึงจะเอาเงินไปทำไมกันนักหนา ชีวิตมันควรจะหาความสุขกันบ้าง นะพวกมึงไม่กลัวคุกตารางกันบ้างหรือไงวะ มึงไม่เห็นเลยว่าลูกพี่ใหญ่มึงอะ รวยล้นฟ้าแต่กลับบ้านไม่ได้กลัวติดคุกเห็นไหมครับแล้วมึงยังเดินหน้าเข้าไปสู่ช่องทางนั้นอีกเหรอกูไม่เข้าใจอ่ะ มีคนมาชวนผมทำโครงการนู้นโครงการนี้ ผมไม่กล้าทำนะ ผมรู้ช่องทางอย่างดีเลยด้วย ว่าตรงไหนมีงบค้างท่ออะไรเงี้ย ผมยังไม่เอาเลยผมบอกเฮ้ยไม่เอาหรอก กูไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทอง เนี่ยพี่มีโครงการนี้นะพี่เขียนโปรเจกต์ให้ผมหน่อยดิแล้วไปยื่นนะ เป็นชื่อพี่นี่ผ่านอยู่แล้วโอ้ยแต่ว่า ก็ต้องรู้ๆกันนะพี่นะ ก็มี ตังทอนให้เขานิดหน่อย บอกว่าไม่ต้องคุยเลยถ้ามีตังทอนไม่ต้องคุยเลยนะ เพราะเผื่อกูจะจับมึงด้วย <laughs> นะเห็นไหมไม่เอาเลยว่าโอ้ยชีวิตกูแม่งวันนี้ ความลับไม่มีในโลก วันหนึ่งขัดผลประโยชน์กันไอ้ช่วงรักกันอะไรก็ดีหมดแล้ววันหนึ่งขัดผลประโยชน์ก็แฉกัน นะแล้วผมยิ่งชอบด่าชาวบ้านแบบนี้นะถ้าวันหนึ่งผมไปพลาดท่ารับสินบนมาเมื่อไหร่กูเละแน่ ดังนั้นไม่ยอมครับ นะคนเราครับทำมาหากินได้เองมีเงินมีใช้พอแล้วมึงไม่ต้องมีเยอะหรอกครับเพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้ นะแล้วแม่งมีชีวิตตอนแก่มานั่งติดคุกโอ้โห คุณเห็นผมเชื่อกับบางคนเนี่ย มีเงินเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้นะ ยอมจ่ายทุกทางครับ ท้ายสุดครับเงินก็ไม่ได้ใช้ครับ นะผมไม่อยากยกตัวอย่างว่าใครครับนะเจอ นักโทษซ้อม นะครับท้ายสุดก็ ต้องสั่งญาติพี่น้องโอนเงินให้กับ พวกนักโทษข้างใน มันซ้อมเอาอะ ยิ่งมึงรวยนะมึงยิ่งมึงรู้ว่ามันโกงนะเข้าไปอยู่ในคุกนะพวกนักโทษมันรู้เนี่ยมันมีสายเนี่ย นะครับมัน ให้คนซ้อม ท้ายสุดก็ต้องยอมโอนเงินให้มันนะตอนนี้ถ้าไม่เหลืออะไรบางคนยอมจ่ายมหาศาลมากครับ เพื่อที่จะแลกกับอะไรก็ไม่รู้ละอาจจะได้รับโทษทันเบาลงหน่อย หรือว่าได้ส่วนลดอะไรก็แล้วแต่แต่นี่คือความเน่าเหม็นนะมีคนเล่าให้ผมฟังนะ เรื่องนี้ผมไม่ได้มโนยหรอกครับจริงเท็จไม่รู้นะแต่เขาบอกเลยว่าวันนี้นะ มีหลายคนที่ โกงฉ้อโกง แล้วร่ำรวยมีเงินอยู่แล้วติดคุกเนี่ย จะถูกถ้านักโทษทางในรู้นะว่านี่มีเงินนะ มันก็จะซ้อม แล้วท้ายสุด มันก็จะบังคับให้โอนทรัพย์สินให้มัน นะมึงไม่กลัวกันนะ นะบางคนมีเยอะมาก เป็นจำนวนเงินมหาศาลเป็นพันล้านเนี่ยแล้วนักโทษมันรู้โอ้ยนี่มีเงินเป็นพันล้านเนี่ยมันจะปล่อยคุณนะใช่ไหม มันก็ต้องซ้อม เพื่อบีบ นะครับให้ แจ้งญาติพี่น้องโอนเงินให้ใครคนนั้นคนนี้ แล้วไม่กล้าโวยวายนะโวยวายโดนซ้อมต่อนะ นี่นะมีคนเล่าให้ผมฟังแบบนี้จริงเท็จไม่รู้ล่ะ แต่ผมบอกเลยว่ายังไงชีวิตนี้กู บั้นปลายขอใช้ชีวิตข้างนอกคุกดีกว่านะนี่ จะรวยไปทำไมวะนี่ อย่างขาใหญ่เนี่ยครับที่เราจะกลับมาเนี่ยทำไมถึงกลัวครับ ถ้าเข้าไปในนั้นแล้วนี่ หวานคอยแรง ถ้าไม่มีใครคุ้มครองไม่มีเส้นไม่มีสายนะโดนได้อยู่แล้ว นะครับมีคนคนหนึ่งอ่ะนี่ผมรู้ว่า นะครับไม่เหลือแล้ว <laughs> พูดให้ฟังขู่ไว้ก่อนเพราะนี่คือเรื่องจริงนะ ผมได้คุยกับคนหลายๆคนนะ ก็ได้รับรู้ว่า ชีวิตในนั้นมันไม่ได้ง่ายหรอกครับ ถ้าไม่มีอำนาจข้างนอกคอยดูแลนะมึงเข้าไปข้างในนะ แม่งโดนแน่ ดังนั้นดีสุดครับพี่น้องอย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายติดคุกตอนแก่ไม่คุ้มหรอกครับ ติดคุกแบบจนๆไม่ใครยุ่งคุณหรอกแต่ถ้ามึงรวยมึงโดนไถเละ เอานี่เรื่องจริง ผมบอกเลยครับว่าอยู่ข้างในนี่ ไม่มีเงินนี่ ก็ไม่เท่าไหร่แล้วถ้ายึดแบบนักโทษทั่วไปแต่ถ้ามีเงินนะแล้วไม่มีเส้นไม่มีคนดูแลนะ แม่งโดนรีดหมดนะ นั่นแหละขอให้พวกที่โกงชาติบ้านเมืองเนี่ย เข้าอยู่ข้างในนะมึงโดนนักโทษซ้อม ท้ายสุดถึงต้องยอมจ่าย เพื่อแลกกับการคุ้มครองนะครับ ทำไมถึงแย่งกันอยู่กระทรวงยุติธรรมรู้ยัง รู้หรือยัง <laughs> ผู้คุมหลายคนทำไมรวยก็รู้ไหม รู้ไหมผอ.เรือนจำทำไมรวยครับ มีผลประโยชน์มากเลยนะครับในนั้น ไม่มีใครอยากกินหรอกอาหารในเรือนจำ สั่งพิเศษทั้งนั้นแหละครับ นะทั้งเศรษฐีติดคุกนี่ ใช้เงินทั้งนั้นแหละ นี่เขาเล่ามานะผมก็มาเล่าต่อจริงเท็จไงไม่รู้แต่อย่างน้อยมันช่วยขู่ ให้คนได้เกรงกลัวบ้าง โดยเฉพาะพวกรวยแบบ ทรยศคดโกงถ้ารวยสุจริตมันไม่ติดคุกหรอกครับแต่ถ้ารวยในการทรยศคดโกงแผ่นดินเนี่ยโอกาสติดคุกสูงเมื่อเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่มีใครดูแลข้างนอกให้ไม่มีความเป็นอยู่ที่ดีแน่นอน ก้าวไกลอยู่ตรงไหนของทุกปัญหาครับผมก้าวไกลอยู่ตรงไหนของทุกปัญหา ก้าวไกลไม่ใช่พรรคเทวดา ก้าวไกลไม่ใช่ผู้วิเศษ ก้าวไกลไม่ใช่ดีที่สุดแต่วันนี้ก้าวไกลชัดเจนที่สุด นะ ก้าวไกลนี่พูดถึงเรื่องโครงสร้างประเทศ พูดถึงเรื่องความเป็นธรรมในสังคม พูดถึงเรื่องการจัดสรรทรัพยากร อย่างเท่าเทียม นะครับพูดถึงการรื้อระบบราชการ นะครับการ ปฏิรูปกองทัพ ผมถึง เชียร์ก้าวไกลไง แต่พรรคอื่นไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้ ทุกคนกลัวทั้งหมดเพราะอะไรกลัวจะโดนกับตัวเอง เพราะแต่ละคนทุ่มเทเงินกันมากมายมหาศาลเพื่อเข้ามามีอำนาจมันจึงกลัวครับเพราะถ้าก้าวไกลมาบริหารประเทศ โกงยากกินยากแล้วเผลอๆจะถูกตามเช็คบิล นี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องสกัดก้าวไกลกันจนขนาดนี้ ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับว่า พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล เหตุผลก็มีแค่นี้แหละครับ แต่ผมเชื่อประเทศนี้ถ้าปราบปรามกันทุจริตกันอย่าง เอาจริงเอาจังครับมันเจริญไปนานแล้ว นะประเทศเรายังอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะ นำทรัพยากรเหล่านั้นมาสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนได้ แต่ถ้ายังปล่อยมีการโกงกินไปแบบนี้ท้ายสุดวันหนึ่งทรัพยากรของเราก็หมดไป นะครับวันนั้นแหละมันจะสายเกินไปนะครับพี่น้อง เราอย่ารอจนวันที่สายเกินไปนะครับลูกหลานมันจะสาปแช่งเอาว่ารุ่นพ่อรุ่นกงรุ่นปู่รุ่นย่ามาเนี่ยทำหาอะไรกันอยู่ทำไมปล่อยให้ประเทศถ้ามันไปดูประวัติศาสตร์ว่าประเทศไทยเคยมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์เคยมีแร่ นะครับทรัพยากรธรรมชาติแร่ธาตุ นะครับ นะมีเยอะแยะในดินวันนี้ไม่เหลือแล้วถูกขุด นะถูกใช้ไปจนไม่เหลือให้ลูกหลาน ลูกหลานต้องอยู่ท่ามกลางลำบากวันหนึ่งประเทศต้องเอาไปจำนำขายท้ายสุดสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินเป็นของต่างชาติทั้งหมดลูกหลานเกิดขึ้นมาก็เป็นได้แค่ แรงงานชั้นต่ำ มันจะสาปแช่งกันนะพี่น้อง วันนี้มันมีไม่กี่ตระกูลในประเทศนี้แม่งร่ำรวยแล้วก็เอาเปรียบสังคมตลอดเวลา เราจะยอมให้แบบนี้เกิดขึ้นต่อไปหรอครับ ว่าคิดกันเยอะๆนะ ทำอะไรอย่าคิดถึงอนาคตลูกหลานครับ วันนี้พวกเราอยู่อย่างสุขสบาย นะครับจนอาจจะลืมมองว่าวันที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยลูกหลานจะอยู่กันยังไง นะยิ่งปล่อยให้พวกเฒ่าสารพัดพิษพวกนี้ มาครอบครองมีอำนาจบริหารประเทศผมเชื่อว่า มันไม่พาประเทศเราไปดีแน่ คุณดูเลยว่าโครงการหลายๆโครงการเนี่ยมันสร้างซ้ำสร้างซ้อน บางทีแม่งโครงการเดียวเนี่ยเปลี่ยนไม่รู้กี่สเปค เพราะต่างคนต่างมาก็หาซัพพลายเออร์ตัวเองมาแทนที่จะ ช่วยกันลดต้นทุน คุณดูดิมันสร้างอะไรกันวิจิตรชมลามากเลยครับยิ่งผมเห็นไอ้ถนนลอยฟ้าเนี่ยคุณ ประเทศไทยคุณรู้ไหมครับ แทนที่แม่งจะตัดถนนใหม่นะ มันสร้างถนนลอยฟ้า โทเวเงี้ย บูรพาวิถีเงี้ย ถ้ามึงสร้างบนพื้นเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งประหยัดมันไม่สร้างนะ แม่งสร้างไว้บนฟ้านะต้องทำเสาขึ้นไปรถไปวิ่งอยู่บนฟ้าคุณว่ามันแพงป่ะล่ะ นี่คือผลทำไมค่าทางด่วนมันแพงก็มึงเล่นสร้างกันแบบนี้แทนที่จะสร้างอยู่บนถนนเสือกไปสร้างอยู่บนฟ้า ไม่แพงได้ไงเห็นไหมแล้วดูรถไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยเห็นไหม วันนี้แม่งดูมีทั้ง แบบรางเดี่ยวรางคู่ ไอ้สเปคที่เขาใช้กันแม่งก็ไม่ใช้ ข่าวว่ามีรถไฟนะผมเห็นมันนี่คนโพสต์อยู่เรื่อยๆนะสระบุรีใช่ไหม ไอ้จัดรถมึงไปวิ่งอยู่บนฟ้าแล้วนะ ทำไมมึงไม่สร้างบนดินวะกูไม่เข้าใจ คุณเห็นไหมแถวสระบุรีอะ ทางรถไฟไม่ไปอยู่บนฟ้า คุณว่าสร้างบนถนนมันจะถูกกว่าไหม นี่คือความคิดแม่งทำให้มันแพงๆโครงการมันจะได้เยอะๆพอคิดเปอร์เซ็นต์แล้วมันได้เยอะไง เอาไอ้ทางด่วนต้องลำตะคองเหมือนกัน ทำไมต้องสร้างอยู่บนฟ้า มันจะได้แพงไง นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่มันอัปรีไง สร้างบนดินยังไงมันก็ถูกกว่าเพราะไม่ต้องทำเสาไม่ต้องยกพื้น แต่ไม่ทำกันนะ กูก็งงประเทศนี้แหละ แล้วอย่ามาขี้โม้นะเว้ยไอ้สัตว์ตบปากตัวเองได้เลยได้บอกว่า รัฐบาลนี้สร้างรถไฟเยอะก็มึงสร้างให้มันพิสดารแบบนี้ แล้วถามนี่พอมันแพงนะใครจะมีปัญญาขึ้น นะเข้ามาก็เอาโครงการมันทำไม่ถูกมันนี่ไอ้อะไรที่มันถูกๆไม่ค่อยทำอ่ะ ชอบทำในโครงการมันเมกะโปรเจกต์ ทำไมผมจะมองไม่ออก แล้วถึงบอกไงว่าไอ้ที่มึงทำกันน่ะยังแม่งแพงผิดปกติหรือเปล่า แล้วท้ายสุดดูรายได้คนไทยกันด้วย พอรายได้คนไทยแม่งไม่พอเอาไงดี นี่ไงขึ้นมาที่ขึ้นค่าแรงพอขึ้นค่าแรงแล้วไง ศักยภาพประเทศแข่งขันไม่ได้ เห็นไหมวันนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่าแรงต่ำกว่าเราเกินครึ่งอ่ะ แล้วแม่งประเทศเราแม่งประเทศเกษตรกรรมอธิบายมันจะไปแข่งเขาได้ไงตอนนี้สินค้าเราก็แพงทุกตัวดิเพราะอะไร เราไม่มีเทคโนโลยีมาช่วยในการผลิต ใช้แรงงานคนแล้วมึงจะแป้งเนี่ยโฆษณาเอาค่าแรง600 700เนี่ยไม่เจ๊งได้ไงอ่ะ เห็นไหมเพราะมึงไปทำค่าครองชีพสูงกูก็บอกแล้วว่าวันนี้ประเทศไทยนะ มันต้องลดค่าครองชีพลง ทำยังไงให้เงิน100 บาทมันมีค่ามากกว่านี้เหมือนที่จีนนะครับจีนเขาไม่ยอมให้ค่าครองชีพสูง เขาไม่ยอมทำแบงค์ขนาดใหญ่นะ อีกหน่อยถ้าประเทศไทยมีแบงค์ 5,000 แล้วมึงเคยดูแล้ว ใครเข้าไปจอดรถแล้วใช้20 บาทแม่งเผลอๆเด็กเฝ้ารถมันต่อยนะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้นะกูดูแล้วไปจอดรถตามร้านอาหารนี่ให้20 บาทมองหน้านะ ไอ้หาขับแป้งบีเอ็มไม่ให้20 บาทไม่ได้ละกูต้องให้100ไงดี เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้เงิน100 บาทเนี่ยจอดรถแม่งไม่ได้เลย ถึงบอกไงว่าวันนี้เราต้องดูศักยภาพการแข่งขันประเทศด้วยไม่ใช่แม่งตะบี้ตะบันขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรง ทั้งที่ประเทศมึงแม่ง เป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วมึงแม่งมีโรงงานมีเครื่องยนต์ส่งออกมือถือส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ ค่าแรงวันละ 1,500 กับแบบเกาหลีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสินค้าเขาแม่งส่งมือถือมาขายประเทศเราเนี่ย วันเมื่อวานผมไปเดินนี่ฮะไอ้ยา มือถือซัมซุงตระกูล S ผมบอกให้น้อง พี่อยากได้มือถือที่ เอามาแทนกล้องถ่ายรูป พี่ไม่ได้ใช้อะไรมากกว่าแล้ว นะเอาไว้ไลฟ์สด ให้รูปสวยๆหล่อๆนะบอกพี่ต้องเล่นตระกูล S เลยอย่างนั้นน่ะ มันดีไงโอ้ยกล้องเนียบมากเลยพี่ หยิบให้ดูโอ้โห เครื่องนึงเกือบ 50,000 เครื่องเกือบ 50,000 นะซัมซุงผมมันหงายปังง่างเลยเฮ้ยกูเอามาทำกล้องนี่แหละต้องตัวนี้แหละที่ทำเน้นกล้องเอาละกูก็นึกว่าแม่ง แพงขนาดนี้เลยพี่น้อง อย่างเงี้ยค่าแรงเขาวันละ 1,500 ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมึงส่งมือถือส่งทีวีส่งอะไรมาแต่วันนี้ประเทศไทยส่งออกข้าวส่งออกมันสำปะหลังส่งออกอ้อย แล้วมึงจะเอาค่าแรง600เตียงตายเลยแม่งอย่างนี้ค่าครองชีพก็ยิ่งสูงไปกันใหญ่ใช่ไหม วันนี้รัฐบาล มึงต้องทำยังไงก็ได้ถ้าไม่มีนวัตกรรมต้องกดค่าครองชีพไว้ครับนี่แม่งวันนี้น้ำมันขึ้น70 สตางค์เนี่ยเกือบบาทนึงอ่ะ ยิ่งเป็นช่วงที่ประชาชนกำลังจะเดินทางกลับบ้าน แม่งขึ้นน้ำมันรอเลยดูเดี๋ยวพ่อของตายดูความระยำของพวกมันเนี่ย เอาเปรียบประชาชนตลอด นะ นั่นผมบอกว่าประชาชนจะอยู่ดีกินดีคือ มึงต้องกดค่าครองชีพเอาไว้ ถ้าพลังงานถูกน้ำมันถูกทุกอย่างมันถูกตามเนี่ยเพราะมีอะไรบ้างที่ไม่ใช้พลังงานมาครับ ปลูกข้าวใช้พลังงานอะไรเดี๋ยวนี้ใช่ไหมมันก็ต้องใช้รถไถไม่มีใครใช้ควายแล้วนี่ใช่ไหม ก็ต้องมีต้นทุนค่าน้ำมันถ้าน้ำมันมันถูกต้นทุนก็ถูกลง วันหนึ่งแม่งมีนวัตกรรมประเทศไทยมีมือถือยี่ห้อเมืองไทยนะส่งชิปคอมพิวเตอร์ส่งเซมิคอนดักเตอร์ส่งคอมพิวเตอร์ไปขาย ส่งเครื่องบินไปขายส่งเรือดำน้ำไปขายเนี่ยเนี่ยมึงจะขึ้นค่าแรงวันละ 1,500 กูก็ไม่ว่าอะไรนี่วันนี้สินค้าหลักของเราแม่งยังเป็นข้าว เป็นยางพาราแต่มึงเสือกจะขึ้นค่าแรงเป็น600ก็ชิบหายเนี่ย พม่าก็ยิ้มเนี่ย ใช่ไหม นะต้องกดค่าครองชีพอย่างเดียวทำไงเงิน100 บาทมีค่ามากสุด รัฐบาลจีนเขาไม่ห้ามเขาห้ามพิมพ์แบงค์ใหญ่นะ เขายิ่งทำให้แบงค์เขายิ่งเล็กแต่ค่าเยอะวันนี้หนึ่ง ในอดีตเนี่ยเขาค่าเงินเราเนี่ย1 บาทแลกได้ไม่รู้กี่หยวน แต่วันนี้ต้องใช้เงิน5 บาทแลกได้แค่1 หยวนนะ ในอดีตตอนผมเด็กๆครับ1 บาท แลกได้100 เยนนะครับ คุณรู้ไหมในอดีตตอนผมเด็กๆเนี่ยเงิน1 บาทมีค่าเท่ากับ100 เยนใครทันบ้างยุคนั้น สมัยก่อนเงิน1 บาท มีค่าเท่ากับ20 ดอลลาร์เอ้ย1 ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ20 บาท ตอนนี้30 กว่าบาทใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เงิน1 บาท เหลือแค่20 เยนมั้ง เห็นไหม ถ้าเงินเราแม่งเฟ้อขึ้นเรื่อยๆเฟ้อขึ้นเรื่อยๆ อำนาจในการซื้อ ถูกลง เพราะไม่เคยมีใครคิดเลยว่าจะทำยังไงให้ ก็อะไรครับทำให้เงินมันถูกๆไว้จะได้ส่งออกดีนี่คือความคิดที่แม่งโคตรอัปรี